สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Doctor V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีระพันธ์สุวรรณมัยนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ เป็นวันแรกนะ ที่หลังจากหยุดยาว สี่ วันใช่ไหมของใครหลายๆคนนะครับ บางคนก็ไม่ได้หยุดแหละนะ แต่ว่าบางคนส่วนใหญ่ก็ได้หยุดกันมา สี่ วันนะ ก็เป็นวันแรกของการทำงานนะครับ ก็พักผ่อนไปแล้วขอให้สดชื่นแจ่มใสแล้วกันนะครับ จากคลิปเมื่อวานนะครับ วันนี้จะขออนุญาตไม่พูดเรื่องโควิดนิดนึงนะ จะพูดเรื่องอื่นนะ จะมาขยายความเรื่องสามรู้นะ เพราะว่าจากคลิปเมื่อวานเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะเล่าเรื่องโควิดใน ไอ ที ให้เพื่อนๆฟังเนี่ยนะ ผม อยู่ๆก็นึกขึ้นมานะ ถึงหลักที่ผมใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับ ให้มีความสุขเนี่ยผมก็เลยพูดเรื่องสามรู้ขึ้นมาเนาะ ก็ทิ้งท้ายไว้หน่อยว่าเออถ้าใครอยากรู้ก็คอมเมนต์เอาไว้นะ โดยเฉพาะเรื่อง การเงินนะ เพราะว่า หลายคนเนี่ยลำบากนะ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเรื่องของการเงินนะในช่วงโควิดที่ผ่านมานะ ก็ทิ้งเอาไว้อย่างนั้น ปรากฏว่าโอ้โหเพื่อนๆให้ความสนใจกันอย่างมากทีเดียวเลยนะ นะ แสดงว่ามีปัญหามากๆจริงนะในเรื่องของการเงินนะครับ ก็คิดว่าคงจะเอาเรื่องเนี้ยมาพูดให้ฟังแหละนะ แต่ว่า ก่อนที่ผมจะไปพูดเรื่องการเงินเนี่ยนะครับก็ก็ขอขยายความเรื่องสามรู้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวการเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถ้าจะพูดจริงเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนะ แล้วก็ผมจะอาจจะขอทำเป็นทำเป็นคลิปวันพรุ่งนี้กันแล้วกันนะครับนะ แต่มีข้อแม้ไว้นิดนึงก่อนว่าอันที่หนึ่งนะ ผมไม่ใช่ expert ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะ ไม่ว่าจากการใช้ชีวิตการเงินนะ ผมไม่สามารถจะไปเป็นไลฟ์โค้ชให้ใครได้นะครับ เอาเป็นว่าผมแชร์นะในฐานะเพื่อนคนหนึ่งกันแล้วกันนะว่าผมมีหลักคิดมีวิธีการดำรงชีวิตยังไง แล้วก็ มีแผนนะ ที่ทางการเงินเนี่ยอย่างไรนะครับ ซึ่งผมใช้แล้วด้วยตัวเองเนี่ยผมได้ผลนะ ได้ผลดีเลยแหละ จนจนอย่างที่บอกไปว่าไม่ว่าจะเกิดวิกฤตยังไงเนี่ยไลฟ์สไตล์เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ไม่ได้เปลี่ยน แต่ไม่ได้ร่ำรวยนะ เพียงแต่ว่ามีวิธีที่จะสามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่มีความกังวลในเรื่องของอ่าการเงินนะ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ คืออยู่ได้สบายๆอ่ะนะ ทีนี้เนี่ย ก่อนที่จะไปพูดเรื่องการเงินเนี่ยผมก็ต้องมาขยายความเรื่องสามรู้ก่อนเนาะ สามรู้คือคือในความคิดของผมนะ จะผิดจะถูกไม่รู้นะครับท่านท่านผู้มีประสบการณ์มากกว่าอาจจะมองได้ได้กว้างไกลกว่าผมนะครับแต่เอาว่าเป็นผมเนี่ยที่ผมใช้ชีวิตมา ครึ่งมนุษย์แล้วล่ะนะ เกินครึ่งไปแล้วล่ะนะเพราะตอนนี้ก็สี่สิบห้าแล้วนะ สี่สิบห้าปีเนี่ยก็เกินครึ่งคนมาแล้วนะครับ ก็สรุปเนี่ยสิ่งที่ผมคิดว่ามีความจำเป็นสำหรับชีวิตมนุษย์นะนะ มีอยู่สามเรื่องนะครับมีอยู่สามเรื่อง เรื่องที่หนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องความเชี่ยวชาญนะที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพของเราเองนะครับอะไรก็ได้นะท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตาม ขอให้ท่านมีความเชี่ยวชาญในอาชีพนั้นๆนะนะท่านจะประสบความสำเร็จได้นะครับเช่นถ้าท่านเป็นช่างนะช่างไม้ช่างปูนช่างอิฐช่างปูกระเบื้องช่างไฟฟ้าหรืออะไรก็ตามนะครับถ้าท่านเชี่ยวชาญนะขอให้ท่านศึกษาให้เชี่ยวชาญให้แตกฉาน ในอาชีพของท่านเองนะนะครับท่านจะประสบความสำเร็จได้ในอาชีพของท่านนะในส่วนของวิชาชีพของท่านนะไม่ได้ประสบความสำเร็จในด้านการเงินหรือความสุขนะแต่ท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพท่านได้ถ้าท่านเชี่ยวชาญ <coughs> เพราะฉะนั้นนะครับในความรู้สึกของผมนะ ถ้าท่านทำอาชีพอะไรอยู่ ท่านต้องศึกษาเรื่องอาชีพนั้นให้ถ่องแท้นะครับให้พอเลี้ยงชีพของท่านได้ก็แล้วกันยิ่งยิ่งรู้มากยิ่งยิ่งเจริญมากนะด้านวิชาชีพนั้นนะ เป็นนักบัญชีก็ต้องเป็นนักบัญชีที่เก่งๆนะครับเป็นหมอก็ต้องเป็นหมอที่รอบรู้นะแล้วก็แก้ปัญหาคนอื่นได้ง่ายได้เยอะๆนะท่านก็จะมีชื่อเสียงในด้านของการอาชีพแพทย์ขึ้นมานะครับถ้าเป็นหมอผ่าตัดอย่างที่อาจารย์หมอหลายๆคนเนี่ยโอ้โหท่านผ่าตัดเก่งมากผ่าตัดเข่าอย่างเดียวเนี่ยผ่าทั้งวันผ่าทุกวันผ่าทั้งปีผ่าไปสิบปียี่สิบปีเนี่ยจะไม่เก่งได้ยังไงนะแล้วท่านก็จะเชี่ยวชาญนะนะครับแล้วทุกอย่างที่เกี่ยวข้องวิชาชีพก็จะเจริญขึ้นนะนี่คือคืออันที่หนึ่งนะครับก็คือขอให้ท่านเชี่ยวชาญในวิชาชีพของตัวเองนะครับ รู้ที่สองนะต้องรู้อะไร ต้องรู้การเงินครับเพื่อนๆครับเพราะว่าคนที่ไม่รู้จัก การวางแผนทางด้านการเงินเลยเนี่ยเสียเปรียบนะเสียเปรียบมากๆเลยนะครับ ผมโชคดีครับผมเป็นคนหนึ่งที่ผมรู้จักวิธีการวางแผนในการเงินเนี่ยผมรู้มาเป็นสิบปีแล้วอะพูดตรงๆนะผมรู้มาเป็นสิบปีแล้วและผมก็ใช้ตามแผนเนี่ยมาเรื่อยๆ จนจน เอาโดยส่วนตัวชีวิตส่วนตัวเนี่ย แผนการด้านการเงินของผมเนี่ยจบแล้วนะ <laughs> จบแล้วคือคือเราสามารถที่จะอยู่ได้โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรไง อยู่อยู่ได้สบายๆโดยเอาเงินที่มีอยู่เนี่ยไปทำงานแทนเราได้หมดละนะครับแล้วแล้วเงินที่ทำงานแทนเราเนี่ยตอนแรกเนี่ยเหมือนเราทำงานหาเงินใช่ไหมพอเราทำงานได้เงินมาระยะหนึ่งแล้วเอาเงินเนี่ยไปทำงานเนี่ยทีนี้เอากลับมาเลี้ยงเรา นะ <coughs> เงินก้อนนั้นเนี่ยก็จะมาเลี้ยงเราโดยที่ถามว่าเราจำเป็นจำเป็นไหมมีความจำเป็นไหมที่จะต้องทำงาน อ่าไม่ได้จำเป็นละสำหรับสำหรับผมนะและสำหรับคนอื่นๆอ่าที่ที่ประสบความสำเร็จด้านการเงินเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องทำงานก็ได้นะนะแต่ว่า ทำไมยังทำอยู่ล่ะนะก็ก็ทำอยู่เพราะว่ายังสนุกอยู่ไงแล้วก็ยังเห็นว่าอาชีพเราเนี่ยมีประโยชน์นะครับแล้วก็แน่นอนยังมีรายได้อยู่ก็ถือว่าทำเสริมไปนะครับแต่ถามว่าเอาจริงๆแล้วจำเป็นไหมจำเป็นที่จะต้องไปทำเพื่อหาเงินมาอีกไหมเนี่ยนะครับก็ ถ้าสำเร็จตามว่าตามตามที่แผนการเงินที่ผมวางไว้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องทำอีกแล้วนะเพราะว่าเราจะมีรายรับนะซึ่งมาจาก การวางแผนที่เราวางเอาไว้เนี่ย มากกว่ารายจ่ายแล้วนะภาษาวัยรุ่นเขาก็เรียกอะไร financial freedom ใช่ไหมอ่านะใครก็ใฝ่หา financial freedom นะครับซึ่งอ่าก็มีจริงๆนะได้จริงๆนะครับ financial freedom เนี่ยได้จริงๆนะ ต้องย้ำนะครับผมไม่ได้เก่งนะ ใน <coughs> ด้านการเงินนะแต่ผมวางแผนเอาไว้จนสำเร็จ และพอร์ตเนี่ยมันสามารถที่จะเลี้ยงเราได้ นะครับอันที่สองผมไม่ใช่คนร่ำรวยมากมายอะไรนะเอาเอาจริงๆนะไม่ได้ร่ำรวยแบบโอ้โหก็หมอรวยนี่หมออะไรไม่ใช่ครับเพราะจริงๆแล้วการวางแผนการเงินเนี่ยไม่ใช่เรื่องรายได้นะครับเพื่อนๆครับจริงๆแล้วอ่ะคือเรื่องรายจ่ายนะครับเพื่อนๆต้องไปโฟกัสที่รายจ่ายนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พูดให้ฟังกันแล้วกันนะถ้าเราโฟกัสที่รายจ่ายได้อย่างถูกต้องเนี่ยแล้วเราวางแผนให้เกิด income ให้เกิดรายได้ที่ cover รายจ่ายได้เนี่ยนั่นแหละเราจะเกิด financial freedom แล้วนะครับ นะไม่ใช่ว่าต้องมีเยอะๆนะครับแต่มีพอรายจ่ายนะเพราะฉะนั้นแน่นอนคนที่มีรายจ่ายน้อยคนที่มีเศรษฐกิจพอเพียงตามทฤษฎีของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ สามารถที่จะมี financial freedom ได้เร็วได้ง่ายกว่าคนอื่นเยอะๆเลยเห็นไหมชาวนามีสวนผสมนะมีรายจ่ายนิดหน่อยแต่มีรายได้มากกว่ารายจ่ายนั้นน่ะเขาเกิด financial freedom แล้วอันนั้นก็คือ portfolio ของเขาอันหนึ่งนะครับคือสามารถที่จะมีรายรายได้มากกว่ารายจ่ายนะครับ ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือความรู้ด้านการเงินซึ่งเอาจริงๆเนี่ยค่อนข้างยาวแหละผมว่านะเอาไว้พรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้จะจะพูดให้ฟังว่า สำหรับส่วนตัวแล้วผมทำอย่างไรนะครับนะผมทำอย่างไรโดยส่วนตัวเป็นการแชร์เฉยๆนะ ไม่สามารถที่จะไปแก้ปัญหาทุกคนได้และไม่สามารถที่จะไปโคชชิ่งให้คนอื่นได้นะครับเอาเป็นว่าเป็นวิธีที่ผมใช้ก็แล้วกันนะครับแชร์ให้เพื่อนๆเผื่อจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางสำหรับคนที่ หาแนวทางอยู่แล้วกันนะครับ <coughs> ทีนี้มีข้อหนึ่งมีข้อสองเนี่ย แน่นอนแล้วเราเราสำเร็จด้านวิชาชีพแล้วเรามีเงินมีทองแล้วนะครับจำเป็นไหมว่าคนที่สำเร็จด้านอาชีพคนที่มีเงินมีทองแล้วจะมีความสุขครับเพื่อนๆก็ไม่แน่เสมอไปถูกไหม นะเราเห็นหลายคนเลยเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีนะเอ๊ะทำไมไม่เห็นดูมีความสุขเท่าไหร่เลยจริงไหมนะเพราะว่าเขาขาดข้อที่สามไปครับเพื่อนๆครับรู้ที่สามเนี่ยคือรู้ธรรมนะคือรู้ธรรมไม่ใช่ว่ารู้ธรรมจนบรรลุพระอรหันต์นะ จนเป็นพระอริยบุคคลอะไรต่างๆไม่ใช่อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะโดยส่วนตัวก็ยังผมผมก็ไม่ใช่แบบนั้นนะ แต่เรารู้ธรรมพอที่จะเอามาหล่อเลี้ยงนะจิตใจของเรานะให้มีความคิดนะมีทิฏฐินะอันแรกสำคัญที่สุดสัมมาทิฏฐิเนี่ยให้มีความคิดความรู้สึกที่ถูกต้องก่อนนะตรงทางก่อนเนี่ยถ้าเรารู้ได้ตรงทางเนี่ยนะครับ เราจะทุกข์น้อยอ่ะเอาทุกข์น้อยกว่าคนอื่นนะนะเจอสถานการณ์เดียวกันเนี่ยเราอาจจะทุกข์น้อยกว่าเขาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยรู้ที่สามเนี่ยก็คือเราต้องรู้ธรรมนะธรรมคืออะไรล่ะก็คือรู้จัก ทานรู้จักศีลรู้จักการภาวนานะทานเราก็รู้แล้วการให้ต่างๆนะการให้เนี่ยทำให้เราได้นะจริงๆแล้วการให้เนี่ยทำให้เราได้เราจะได้อะไรเราเราได้มีความสุขจากการที่เราให้ไปนั่นแหละและแน่นอนในที่สงส์ของทานก็มีอีกอนานนะครับในอนาคตที่จะกลับมาหาเรานะแต่เราไม่ต้องไปหวังอันนั้นนะแต่หมายถึงว่าช่วงที่เราให้เนี่ยเรามีความสุขไปแล้วนะครับ <coughs> ศีลเนี่ย ถ้าเราไม่ไปเบียดเบียนใครนะ เราไม่เบียดเบียนใครเลยนะครับแม้ว่าทางกายทางวาจาและทางใจก็ตามนะ ฝึกฝึกให้เป็นนิสัยนะครับถ้าเราไม่เบียดเบียนเนี่ยนะ เอ่อใจเรามันจะปกติอะนะ <coughs> ผมก็ไม่รู้นะว่าผมผมไปล่วงล่วงเกินไปเบียดเบียนใครบ้างหรือเปล่าแต่แต่เอาเท่าที่ผมรู้สึกว่าได้ว่าผมผมพยายามควบคุมผมเนี่ยก็คือศีลนั่นนะ ผมรู้สึกผมไม่ได้ผมเบียดเบียนคนน้อยมากแล้วกันนะอาจจะอาจจะหลุดพูดหรือเปล่าอะไรไม่รู้นะเพื่อนๆก็คงคงเห็นคลิปเก่าๆเนี่ยคงน้อยมากแล้วมั้งนะเพราะอะไรเพราะผมมีสติคอยควบคุมกายวาจาผมอยู่เกือบตลอดเวลานะยกเว้นเวลาหลุดโมโหก็มีนะแต่ว่าอาจจะหลุดแป๊บนึงแล้วก็ขอโทษอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นไปได้นะแต่โดยส่วนใหญ่โดยปกติเนี่ยศีลเนี่ยรักษาเราอยู่เป็นประจำนะ พอเรามีศีลเนี่ยนะครับเราปกติครับคนจะเบียดเบียนเราก็ไม่ค่อยมีอ่ะนะไม่มีใครมาค่อยคอยจะคิดเบียดเบียนอ่ะนะผมก็รู้สึกได้นะผมไปไหนมาไหนก็มีแต่คนเกรงใจเนาะเออศีลนี่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเวลาที่เรามีศีลมากๆเนี่ยเรารักษาอยู่เป็นประจำเนี่ยนะครับเราไปไหนมาไหนเราก็ไม่เกรงกลัวเนาะไปอย่างที่พระเจ้าพูดเลยนะเราไปไหนมาไหนเราไปสังคม ไม่ค่อยรู้สึกเกรงกลัวไม่เกรงไม่อะไรเพราะว่าเราก็มีความสวยงามของศีลเนี่ยคอยรักษาเราอยู่นะครับอันนี้ก็คือศีลแล้วนะส่วนภาวนา <coughs> การภาวนาเนี่ยอันนี้ยากหน่อยสำหรับสำหรับพวกเราที่ดำเนินชีวิตอยู่แต่ว่าก็เราก็ต้องภาวนาครับภาวนาก็คืออะไรภาวนาก็คือเราต้องรู้ไงว่าเดี๋ยววันหนึ่งเราตายนะ อันนี้สำคัญนะเราต้องรู้ว่าวันหนึ่งเราจะตายนะเรามีมรณสติอยู่ตลอดเวลา นะครับแล้วเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันมีประโยชน์แค่ชั่วคราวเท่านั้นนะนะประโยชน์ถาวรเนี่ยไม่มีนะถ้าถ้าในเรื่องโลกนะเพราะฉะนั้นประโยชน์ถาวรจริงๆเนี่ยจะไปในอนาคตมากๆคืออริยทรัพย์ นะครับเพราะฉะนั้นเรารู้เรารู้ว่าเราจะตายเนี่ยเราจะเริ่มเก็บอริยทรัพย์นะอริยทรัพย์ก็คืออะไรอะศรัทธาเนี่ยนะ สติศีลเนี่ยจะไปต้องไปอ่านดูแล้วกันนะเพื่อนๆลอง Google ดูนะเนี่ยเขาเรียกอริยทรัพย์นะถ้าเรามีอริยทรัพย์เนี่ยเหมือนที่ที่ราหุลเนาะพระนางพิมพาเนาะบอกว่าให้ราหุลซึ่งเป็นลูกของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไปขอทรัพย์จากพระพุทธเจ้าซินะตัวเองก็คาดหวังว่าจะได้ทรัพย์ทางโลกใช่ไหมนะจะได้จักรจะได้เป็นมหาจักรพรรดิจะได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยที่พระเจ้าจะสอนให้ปรากฏว่าพระเจ้าจับบวชเลยนะครับ <laughs> นะบวชเลยนะนะทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคืออริยทรัพย์นะอันนั้นพอเรามองเห็นอย่างนั้นนะเราก็จะเริ่มสะสมอริยทรัพย์นะทรัพย์ทางโลกก็จะเล็กลงละนะพอเรามีอริยทรัพย์มากๆเรามีทานมากเรามีศีลมากเรารู้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ตายแล้วนะอยู่ไปก็ไม่เกินร้อยหรอก <coughs> คนเราเฉลี่ยก็เจ็ดสิบกว่านะ ก็ตายแล้วนะครับไม่รู้จะอะไรกันนักกันหนานะคิดไปอย่างนี้นะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันให้มากอย่าไปอดีตผ่านไปแล้วก็แล้วไปนะอนาคตยังไม่ได้ไม่ถึงนะก็แค่คิดวางแผนเอาไว้ก็แล้วกันนะแล้วก็อยู่กับปัจจุบันไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือการภาวนานะ พอภาวนาอย่างนี้เนี่ยในจิตใจมันก็จะเจริญงอกงามมันก็รู้สึกว่าเออเราก็อยู่อย่างนี้แหละว่ามีความสุขดีอยู่แล้วนะ พอมีความสุขเนี่ย เงินก็มีอาชีพก็รุ่งเรืองนะ ใจก็สบายนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีความสุขไงนะอันนี้เราก็จะทำให้เราเกิดมีความสุขแล้วนะครับมีความสุขทั้งปัจจุบันนะและอนาคตก็คงจะมีความสุขแหละผมว่าผมผมมองไปข้างหน้าผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะไปทุกข์เรื่องอะไรนะก็คือทุกข์ปกติของปุถุชนนะก็คือมีความแก่มีความเจ็บมีความตายมีความพลัดพรากนะ จากสิ่งที่เรารักเราหวงนะอันนี้คือทุกข์ของทุกคนอยู่แล้วล่ะอันนี้ยังไงก็ต้องเจอนะ แต่ว่าทุกข์หนักๆทุกข์แบบลงนรกนะในอนาคตนะอะไรเงี้ยนะมันจะ มองมองแล้วมันไม่ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นนะเรามองไปก็ถึงบอกว่ามีสุคติเป็นที่หมายไงนะครับเพราะอะไรเพราะสามรู้เนี่ยนะสองรู้เนี่ยรู้เพราะรู้ทางโลกเลี้ยงตัวเลี้ยงกายนะ รู้ที่สามเนี่ยรู้ทางธรรมนะรู้เพื่อเลี้ยงใจนะเลี้ยงใจและเลี้ยงจิตซึ่งเป็นของที่จะต้องเดินทางต่อนะหลังจากกายนี้ทิ้งแล้วนะ นะกายนี้ทิ้งเมื่อไหร่จิตยังไปต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอพอเราสามรู้นี้ได้เนี่ยชีวิตเราเนี่ยเรามองไปข้างหน้าก็ ก็สุขอ่ะนะเอาโดยส่วนตัวของผมนะผมมองไปข้างหน้าผมก็โอเคอะนะ ผมมีความรู้สึกผมตายไปผมดีกว่านี้อีก <laughs> นะเท่าที่มีอยู่ก็ดีแล้วนะแต่เดี๋ยวข้างหน้าดีกว่านี้อีกนะเราก็จะเกิดความมั่นใจเกิดความห้าวหาญนะไปข้างหน้าเราก็ไม่ได้กลัวอะไรนะครับเพราะเราไม่เคยเบียดเบียนคนไงไม่ได้เบียดเบียนคนเบียดเบียนก็อาจจะเคยมาในอดีตนะนิดๆหน่อยๆเอาเบียดเบียนแบบทำร้ายชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะแม้แต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยนะ เอาจริงๆนะตั้งแต่เด็กมาผมก็ไม่ได้เคยไม่เคยไปฆ่าไม่เคยไปอะไรทั้งสิ้นนะ <laughs> นะครับก็มาเล่าให้ฟังนะสมัยเด็กๆนะเอออันนี้เล่าให้ฟังนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบแมลงสาบนะตอนเด็กๆเนี่ย นะครับแต่ทุกครั้งที่ผมเห็นแมลงสาบเนี่ยตกลงไปในน้ำนะ ลงไปในน้ำซึ่งมันหงายท้องมันจะตายแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยนะได้ด้วยความเป็นเด็กนะครับ นะขนาดเราไม่ชอบนะ ไม่อยากจับไม่อยากอะไรนะผมก็ยังต้องช่วยมันนะ <laughs> แต่ตอนช่วยนั้นตอนช่วยแบบเด็กๆเนี่ยผมจะไปเอากระดาษทิชชู่มายาวๆเลยนะ ดึงกระดาษทิชชู่มาแล้วก็เอากระดาษทิชชู่เนี่ยไปให้มันจับนะครับ นะไม่กล้าจับมันน่ะนะให้กระดาษทิชชู่พอมันจับได้แล้วก็รีบเอาไปทิ้งที่อื่นนะ ก็ช่วยมันไม่ให้มันจมน้ำตายนะอันนี้ก็เป็นความเออตั้งแต่เด็กแสดงว่าอะไรแสดงว่าเป็นเป็นบุญภาวนามาสมัยก่อนนะคงคงเคยภาวนามาแหละนะ ก็ไม่อยากเห็นใครเสียชีวิตอะไม่ได้สัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยมดเนี่ยเดินมาจมน้ำผมต้องจับเอาขึ้นทีละตัวทีละตัวนะสมัยเด็กๆนะเออนะครับก็อันเนี้ยก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ ข้างหน้าเราก็โอเคแหละนะข้างหน้าเราก็โอเคนะครับเพราะเราความเบียดเบียนของเราน้อยมากจริงๆนะครับ ก็อย่าลืมครับเพื่อนๆสรุปสามรู้นะครับโอ้โหนี่เห็นไหมเฉพาะพูดเรื่องสามรู้นะยังตั้งสิบห้านาทีนะครับ เดี๋ยวพูดการเงินนี่ไม่รู้ยาวเท่าไหร่นะไม่รู้จะตอนเดียวจบเปล่าแต่ว่ารอฟังพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับพยายามจะพูดให้จบในตอนเดียวเพราะว่าไม่อยากทิ้งไว้เพราะมีตอนที่สองตอนที่สามเนี่ยเพื่อนๆไม่ค่อยอยากฟังแล้วมันยาวเกินนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพยายามสรุปให้สั้นที่สุดแล้วก็มาพูดแผนของผมก็แล้วกันให้ฟังนะสามรู้สรุปข้อที่หนึ่งนะครับ รู้อะไรรู้วิชาชีพตัวเองให้ดีรู้ที่สองรู้ทางด้านการเงินการวางแผนทางการเงินนะครับจะทำให้เราใช้ชีวิตทางโลกได้อย่างมีความสุขและรู้ที่สามคือรู้ธรรมนะรู้ธรรมตามสมควรตามอัตภาพของเรานะไม่ต้องไปขนาดว่าโอ้โหบรรลุพระอรหันต์เดี๋ยวเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยนะนะครับแต่ท่านบรรลุได้ก็ดีนะครับแต่แต่จะไปหวังขนาดนั้นมันยากนะครับเพราะนั้นรู้ที่สามคือรู้ธรรมนะรู้เรื่องจิตใจหรือเรื่องมโนธรรมของเราเองนะครับก็สามรู้มาขยายความให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ผมพูดเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นนะผมไม่สามารถจะไปแก้ปัญหาส่วนตัวของท่านได้และผมไม่มีความสามารถที่จะเป็นไลฟ์โค้ชใดๆทั้งสิ้นในไทยได้นะครับ แชร์ประสบการณ์เผื่อจะเป็นประโยชน์กับใครบางคนให้เพื่อนๆฟังกันแล้วกัน หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์ครับเพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ